10 เรื่องต้องรู้ก่อนไปบุรีรัมย์มาราธอน
2026 ค่ะ ก็ร่วมลุ้นทองยอดกอง ตรงนี้เราก็จะมารับถุงเท้านะคะ
นี่ครับไฮไลท์ของงาน
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ Sasi101 นะคะ วันนี้เราสองคนก็มีโอกาสไปงานแถลงข่าว
ที่วันแบงคอก
ค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อวันนี้นะครับ ก็มีรายการกิจกรรมมากมายนะครับ แล้วก็มีของแจกด้วย
ใช่
ที่สำคัญคือแจกยิ่งใหญ่อลังการ
อลังการมาก
มีอะไรบ้าง เริ่มจากข้อเรื่องที่หนึ่งเลย
เรื่องที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ไปนะเขาจัดที่ เริ่มที่เที่ยงเขาก็มีการให้เราได้สมัคร และเราก็ได้รับถุงเท้านะคะ ถ้าเราสมัคร onsite พร้อม
เขาเป็นการรับสมัคร
ค่ะ
onsite วันแรก แล้วก็ทุกคนก็สมัครที่หน้างานเลย
ค่ะ
แล้วก็โดยเงื่อนไขคือสมัครเสร็จจ่ายเงินเสร็จทุกคนจะได้รับถุงเท้าคนละ1 คู่
หนึ่งคู่นะคะ
และได้ลุ้น
หลังจากรับถุงเท้าแล้วนะคะก็ร่วมลุ้นทองย่อนกอง
ทองคำ 10 เส้น 1 สลึง
เราเกือบไปแล้วเนาะแต่ไม่ได้
อุ้ยเราไปลุ้นต้องนานนะลุ้นลุ้นแล้วเขานับเร็วมาก1 2 3 4 5ไม่มาปุ๊บเปลี่ยนจับไม้จับไม้
นึกว่าจะได้ซะและลุ้นอยู่นาน แต่ก็มีทั้ง10ท่านนะคะที่ได้ไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งเนาะก็คือที่เขาก็แจกนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วันแบงคอกนะคะ ซึ่งอยู่ที่ถนน วิทยุด้านข้างถนนวิทยุนะคะ เรามาที่ตึกตรงนี้คือ Story นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แถวนะคะ เพื่อที่จะ เข้าไปสมัคร onsite นะคะตอนนี้แถวเนี่ยยาวมากเลยค่ะ เมื่อกี้ที่ได้เห็นนะคะว่าแถวยาวมากนะคะ หลังจากต่อแถวด้านนอกเสร็จนะคะ เราก็จะเข้ามาต่อแถวด้านในนี้นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปสมัครตรงจุดนี้ค่ะ เดี๋ยว ที่2นะคะก็คือว่าครบ10ปีนะคะเขาก็จะมีแจกสำหรับคนที่วิ่งครบ10ปีเนี่ยก็คือเหรียญ super fan นะคะบุรีรัมย์ super fan
สำหรับคนที่มาวิ่งครบ10ปีหมายความว่าไม่ได้ขาดเลย
ค่ะ
จะได้เหรียญพิเศษ super fan
นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งเนาะที่จะได้เป็นเหมือนว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจกำลังใจเลยส่วน
ครับ
เป็นจุดหลักเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของการวิ่งเราครับก็10 ปีก็เรามาไกลกันมากครับ10 ปี
ส่วนเรื่องที่3นะคะสำหรับขาแรง
ก็คือหมวก sub 3มาราธอน
ค่ะ
สำหรับคนที่วิ่งต่ำกว่า 3 ชั่วโมง ในงานบุรีรัมย์มาราธอนครั้งที่ 10 เนี่ยเขาจะแจกหมวก sub 3เป็นหมวกพิเศษ limited
อ
สำหรับ
ืม
แรงจริงนะครับ ก็คงมีไม่เยอะนะครับ น่าจะไม่เกิน 200 คน
ใช่ค่ะอันนี้ก็เรื่องที่3นะคะ ส่วนที่เราทราบมาคือเรื่องที่4เขาก็จะมี item ลับให้ใช่ไหมคะ
ครับก็คือคนที่สมัครผ่านระบบออนไลน์เนี่ยเขาจะส่ง item ลับไปในแพ็กเกจ Race Pack ตามไปในไปรษณีย์พร้อมกับเสื้อนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
เรายังไม่ทราบนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกก็คือว่าถ้าเราสมัครออนไลน์ไปเดี๋ยวเวลาเขาจะส่งพวกเบอร์วิ่งมากับเสื้อเนี่ยก็จะได้รับ item ลับด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้คือเรื่องที่4นะคะ
ก็เรื่องที่ 5 จะเป็นการแจกรางวัลทั้งหมด 1.3 ล้านบาท โดยสุ่มแจกในนักวิ่งทุกระยะระยะละ 50 รางวัลนะครับ ก็จะมีลดหลั่นตามอัตราส่วนกันไปนะครับ ก็รอลุ้นโชคนะครับสำหรับคนที่ไปวิ่งงานนี้นะครับ ก็จะได้มีลุ้นโชคเหมือนลอตโต้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับค่าที่พัก
เหมือนเมื่อตอนต้นปีเนาะที่เขามีจุดสุ่มจับแจกทุกระยะเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้เหมือนเคยนะคะแต่เพื่อนเราก็มีเห็นมีคนได้กันหลายท่านอยู่นะคะ
เงิน ครับ
ส่วนเรื่องที่ 6นะคะก็จะเป็นภาพฟรีค่ะซึ่งปีนี้จะเป็นแบบ
6 คือ
real time เลยนะคะโดยเราจะเข้าไปที่ LINE ของ Mango Mango นะคะแล้วเราก็จะเขาจะมีให้เราสแกนปุ๊บแล้วก็ใส่หน้าเราลงไปปั๊บนะคะแล้วรูปที่มันมีติดเรานิดๆหน่อยๆตรงไหนมันก็จะขึ้นปุ๊บ
ใช่
ออกมาเลยค่ะนี่เป็นระบบที่แบบว่าทันสมัยมากในสำหรับรูปภาพ
เขาเรียกว่า real time
ค่ะ
แล้วก็ทางบุรีรัมย์บอกว่าจะเพิ่มจำนวนช่างภาพให้เยอะขึ้น
อืม
คือนัก ภาพเนี่ยจะมีมากกว่าเดิม
ค่ะ
และเพราะว่าจำนวนช่างภาพเนี่ยจะทำให้เราได้รูปเยอะหลากหลายมากนะครับ
ก็ต้องจัดเต็มนะคะเตรียมชุดกันให้เต็มที่เลยอะแล้วข้อต่อไปอะไรคะคุณตีใหญ่
7
7ค่ะ
New PB
ก็จะได้
หมูกระทะราคา 250 บาทนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่ทำ New PB ต้องมีสถิติไปแจ้งเขานะครับว่าปีนี้กับปีที่แล้วแตกต่างยังไง แนะนำให้ capture ของปีที่แล้วไว้ก่อนเลยนะครับพอไปถึงปุ๊บเราได้อันใหม่ปุ๊บโชว์ให้เขาดูเลยครับนี่ครับ
ค่ะ
New PB เพราะว่าปีก่อนหน้านั้นผมไปก็มีปัญหานิดนึงว่าระบบล่าช้านิดนึงเพราะว่าคน 30,000 กว่าคนนะ
อืม
มันก็จะช้าเป็นธรรมดาฉะนั้น
ธรรมชาธรรมดา
ที่หน้ากรรมการเนี่ยถ้าเราไม่มีผลมาเนี่ยเขาก็ต้องรอผลฉะนั้นแคปของปีก่อนไว้เลยเตรียมการรับหมูกระทะ
เขา เขาจำกัดให้กับ100ท่านแรกหรือเปล่าคะ
เข้าใจว่า อย่างนั้นนะแต่ต้องดูกติกาหน้างานแต่เขาบอกว่ามี
ค่ะ ก็ดูกติกาอีกทีปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะจำกัดนะคะว่า100ท่านแรกที่วิ่งมาแล้วก็มาแจ้งนะคะ
ต้องรีบไปเลย
ต้องรีบไปก็คือแต่ว่า
นะครับ
New PB มันก็ไม่ว่าจะได้กันทุกคนนะคะมัน
ใช่ครับ
ก็ยากอยู่นะคะแล้วก็
และนี่ก็คือหมูกระทะที่คุณตีใหญ่ เป็นไงคะวันนี้คุณได้หมูกระทะพาพี่ชายและเพื่อนๆและพี่สาวมาเลี้ยงหมูกระทะ
เต็มที่เลยนะครับ
ยินดีกับ
ไม่หมดไม่เลิก
และนี่นะคะคือบรรยากาศหมูกระทะที่คนได้ New PB นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะฉลอง
ฉลองวิดีโอพีบี
New PB ของทุกๆคนนะคะถ้าเพื่อนๆที่อยากจะได้ New PB นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงใจนะคะนี่ค่ะบรรยากาศ VIP VIP มากเลยค่ะนี่ค่ะอยู่ข้างในนี่ค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อย่าถ่ายอย่าถ่าย
ยินดีกับคุณตีใหญ่และครอบครัวด้วยนะคะ
เรื่องที่
8
8นะคะก็คือเรื่องของ tokyomarathon ค่ะซึ่งถ้าคนที่วิ่งนะคะไม่ใช่ทีมชาติแล้วก็วิ่งได้เวลาดีเป็นอันดับ
คือ
1-10 ที่ไม่ใช่ทีมชาตินะคะชาย10หญิง10คุณก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับ
ลุ้น
ลุ้นไป tokyomarathon เหมือนถูกหวยนะ
จ่าย เขาจ่ายค่าบิฟค่าที่พักแล้วก็ค่าเดินทางให้ นะครับทุกคนเลย10คนนะครับ
ก็ จริงๆมันก็เกือบจะ 30,000 นะเกือบ 30,000 บาทอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ
เยอะเยอะอยู่นะครับ
Finish line No โอ้ โอ้ โตเกียวมาราธอนเย้ เข้าแล้วค่ะ
เรื่องที่9มีอะไรคะคุณ Sasi
เรื่องที่9นะคะก็จะเป็นเลขสวย
เลขประมูล
เลขประมูลค่ะก็คือเขาจะมีเลขที่แบบว่าเป็นเลขตองเลขเรียง
เลขคู่อะไรเงี้ย 2คู่ 3คู่
ค่ะ ก็คือก็จะสามารถประมูลได้เผื่อใครที่แบบว่าชอบเลขสวยอยากเก็บบิบไว้เป็นที่ระลึกนะคะก็สามารถไปดูได้ว่าแต่ละเลขเนี่ยมีเลขอะไรบ้างแล้วก็จะประมูลได้ที่ราคาเท่าไหร่ค่ะ ส่วนเรื่อง
ส่วน ที่ 10นั่นก็คือค่าสมัครราคาพิเศษสำหรับคนอายุ60ปีขึ้นไปครึ่งราคานะครับตืด
ที่10นะคะ และ70ปีก็ฟรีนะคะแถมคุณจะได้เสื้อด้วยได้เสื้อนะคะได้บิดไปวิ่งแต่ว่ามันอาจจะมีค่า
ฟรี เย้ ถ้าส่ง
ค่าส่งกับค่าธรรมเนียม
ครับ
ซึ่งก็อาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมที่ประมาณ92บาท
ครับผม
อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของค่าสมัครนะคะนี่ก็จะมาพูดเรื่องนิดนึงที่เขาก่อนหน้านี้เขามีการเปลี่ยนแปลงเวลาใช่ไหมคะคุณตีใหญ่
ครับผม
ค่ะเพื่อนๆก็อยากทราบว่าเอ๊ะตกลงว่าสุดท้ายมันลงเอยที่เท่าไหร่คะ
ยกเลิกกลับมาเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเขาได้ยินเสียง feedback จากนักวิ่งว่าอาจจะไม่เหมาะสมด้วยหลายประการคือแก้ปัญหาอันหนึ่งแต่อาจจะไปเจออีกปัญหาหนึ่งก็เลยตัดสินใจ เอาเหมือนเดิมของปีที่แล้วไม่ต้องตกใจนะครับเวลาเหมือนเดิม
คือจริงๆอ่ะเขาตอนแรกอ่ะเขาจะ มาราธอนนี่เวลา
6:30
6:30 แล้วก็เป็น half ที่ 2 ทุ่ม
ครับ
มาราธอนฮะ
10 โล
10 กิโล สามทุ่มครึ่งและ
สองทุ่มครึ่ง
4.5
4 ทุ่ม
ที่ 4 ทุ่มใช่ไหมคะซึ่งแต่ปีที่แล้วมันมีปัญหาว่าหัวแถวของ10 กิโลเนี่ยมาเจอกับ
ปลายแถว
ปลายกลางแถวของ half แล้วก็ทำให้วิ่งได้ไม่ดีเขาก็เลยจริงๆเขาจะเลื่อนสลับให้10
ไม่ได้
โลลงไปก่อนแต่ปรากฏว่านักวิ่งบอกว่าอุ้ยมันอย่างนี้นักวิ่งอาจจะ
ไม่สนุกด้วยเพราะว่า
ไม่สนุกอะไรอย่างนี้
ฮาร์ปก็ต้องกลายเป็นจบดึกด้วยก็อาจจะเกิดปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือโดยรวมแล้วอ่ะไม่ว่าจะจัดแบบไหนเนี่ยก็จะมีคนได้รับผลกระทบอาจจะแง่บวกแง่ลบแตกต่างกันไปก็ทางผู้จัดก็เลยตัดสินใจกลับมาเหมือนเดิมครับ
ใช่ เป็นแบบเดิมเหมือนทุกปีนะคะแล้วก็อาจจะมีการจัดลู่ให้วิ่งให้แบบแยกไปค่ะนะคะ
แบ่งลูกครับก็อาจจะเป็นวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งที่ทางผู้จัดอาจจะจัดการได้เพิ่มเติมครับ
ค่ะ
ผ่านไปแล้วค่ะ ระยะ full แล้วก็ที่แล้วก็10โลก็ไปแล้วนะคะ ชิดขวาค่ะชิดขวา ตอนนี้นะคะ10โลมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใครนำมาที่หนึ่งนะคะ เรามาดูนะคะโอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอดนะคะ เป็นนักวิ่งต่างชาติสองท่านแล้วก็นักวิ่งไทยอีกสองท่านนะคะ สุดยอดเยี่ยมค่ะ ดู step ของมินินะคะนี่ค่ะ step มินินี่แบบว่าวิ่งกัน
ก็เป็น10เรื่องคร่าวๆนะคะที่วันนี้เราได้ไปในงานนี้มา
และคุณรู้ไหมว่า
ว่าไงคะ
เงินรางวัลรวมทั้งหมดเท่าไหร่
อู้ รู้สิคะวันนี้ที่ฉันไปมา
10 ปี 10 ล้าน
10 ล้านบาทนะคะก็
บุรีรัมย์ต้องการให้เงินครบ10 ล้านบริจาคออกไปให้นักวิ่งนะครับเป็นเงินรางวัลเงินแจกหลักๆทั้งหลายแหล่นะครับรวมกันประมาณ10
ค่ะ
ล้านบาท
ใช่ค่ะแล้วก็
ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่นะไม่ควรพลาด
ยิ่งใหญ่แล้วมันก็มีเรื่องราวแฟกต์10ข้อนะคะที่เกิดขึ้นในงานบุรีรัมย์มาราธอนก็เดี๋ยวเราจะตัดมาให้ชมว่ามันมีแฟกต์10ข้อมีอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวไปชมกัน
คุณใหญ่เขาบอกว่ามีอะไรนะคะ10 fact เกี่ยวกับบุรีรัมย์มาราธอนใช่ไหมคะ
คุณอยากรู้ไหม
อยากรู้สิ มีอะไรบ้าง
เรื่องที่หนึ่งคุณอยากรู้ไหมว่าจำนวนนักวิ่งบุรีรัมย์มาราธอน 9 ปีทั้งหมดกี่คน
9 ปีเหรอคะ3 ล้านคน
โอ้โหเยอะมากใกล้เคียง
เท่าไหร่คะ
217,000 คนนะครับ
โอ้โห เยอะมากเลย
ถ้าเกิดมานอนเรียงต่อกันนะครับจะได้ยาวถึง 151 กิโลเมตรเลย
โอ้โห
นี่ครับ fact ที่ 1ระยะทางรวมกันของนักวิ่งทั้งหมดกี่กิโล
มีเสื้อโชว์ด้วย ประมาณ6 ล้าน อุ้ยถูกด้วย
6,800,000 กิโลเมตร
โอ้โห
โอ้เสียงดังแล้วเดี๋ยว
เอา ลำละไปอัน
เราไปดูเขาลำก่อน
fact ที่3คืออะไรคะ
กองเชียร์และผู้ติดตามคุณอยากรู้ไหมว่ามีทั้งหมดกี่คน
50 คน เอ้ย
1 50 คน
ไม่ใช่1,100,000
1,170,000 คน
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะอ้าวเดี๋ยวดู fact ถัดไปเลยค่ะนี่คืออะไรคะ
fact ที่ 4จำนวนอาสาสมัครเยอะแค่ไหนในงานจัด
ดิฉันรู้ 90,000 คนค่ะอันนี้ดิฉันรู้แล้วเอา fact ที่ค่ะ
แล้วมันเยอะเท่ากับระดับ World Major เลยนะ
โอ้โหสุดยอด
ไม่ธรรมดา โอเค
อ่ะต่อไป fact ที่ 5
ข้อที่ 5 นะครับ ที่เรารู้ก็คือจำนวนลูกชิ้นยืนกินมีกี่ลูก
จำนวนลูกชิ้นยืนกินมี1,350,000 ลูก
เท่ากับภูเขาเอเวอเรสต์ 14.5 ลูก
โอ้เยอะเลย
ปริมาณน้ำที่แจกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ลิตร
495,000 ลิตรเทียบกับ
800,000 ขวด
800,000 กว่าขวดนะคะ
ข้อที่ 7จำนวนผลไม้ที่ใช้กี่ชิ้น
กว่าหมื่นชิ้นเลยนะคะเทียบเลยเอ้ยกว่าล้านชิ้นเลยนะคะ
ล้านหนึ่ง โอ้ย
fact ที่7นะคะกว่าล้านชิ้น fact ที่8อาหารของบุรีรัมย์มาราธอนเราเสิร์ฟของดีไปกว่า1 ล้าน
500,000 เสิร์ฟ
500,000เท่ากับ 7,500 ล้านเลยนะคะ
fact ที่ 9 ด้านนี้
fact ที่9ภาพถ่ายนะคะภาพถ่ายถูกบันทึกไว้ด้วยรูปภาพของนุ้ย
13 ล้านรูป
13 ล้านรูปนะคะเท่ากับการแสดงในพิพิธภัณฑ์ลุกถึง375และข้อสุดท้ายนะ
เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 10มันก็คือ
มูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ
9 ปีหมด ทำไป 4,100 ล้าน
เงินที่สะพัดนะคะ9 ปีนะคะ 4,100 ล้านบาทและให้คนท้องถิ่นมี การจ้างงานมากกว่า 50,000 ตำแหน่งเลยนะคะสุดยอดค่ะ และนี่ก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมคะก็คือบรรยากาศของงานบุรีรัมย์มาราธอนและ10 ข้อที่ควรรู้ก่อนที่คุณจะไป
บุรีรัมย์มาราธอน 2026
ถ้าใครที่จะไปบุรีรัมย์มาราธอนยังไงส่งเสียงกันนะคะเขียนมาเล่าให้เราฟังแล้วก็บอกว่าลงระยะไหนบ้างนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็คลิปนี้ไปละค่ะ
เจอกันคลิปถัดไปครับ
อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ให้เราสองคนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ